สวัสดีลูกค้าเพชรยนต์ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเป้ยเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ที่ สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ วันนี้เป้ยจะพามาดูรถเข้าใหม่นะคะ รอปรับสภาพการใช้งานนะคะ ตัวนี้ได้เป็น Mitsubishi ตัว Xpander นะคะ หนึ่งจุดห้า จี ที นะคะ ได้มาเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ขนาดใช้งาน อเนกประสงค์นะคะ ใครที่ชอบนะคะตัวรถยี่ห้อ Mitsubishi นะคะ ก็เข้ามาดูตัวรถได้ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมตัวรถนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ให้เป้ยด้วยนะคะ ในส่วนตัวของ Mitsubishi ตัว Xpander ตัวนี้นะคะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ที นะคะ เป็นสีดำปีการใช้งานปีเป็นปี ยี่สิบสอง นะคะ จด ยี่สิบสาม นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ สี่หมื่น กว่ากิโลนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เลย เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้รอปรับสภาพการใช้งานนะคะ รถตัวนี้นะ นี่เข้าใหม่จริงๆนะคะ สภาพแรกรับจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ อันนี้เราให้ดูสภาพแรกรับมาให้ลูกค้าได้ดูกันทุกคนเลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นฝากระโปรงสีดำนะคะ สัญลักษณ์ Xpander ก็จะได้เป็นโครเมียมให้แบบนี้เลยนะ ตัวกระจังหน้าเขาจะได้เป็นเว้าแล้วก็ตัวรูกระจังหน้านะคะ จะได้เป็นแบบรังผึ้งเนี้ยนะคะ เป็นแบบรังผึ้งรอระบายอากาศแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบให้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว ล้อตัวยางนะคะยางล้อจะได้เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ให้แบบนี้เลย ยางเป็นเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ได้เป็นขอบ ตัวนี้จะได้เป็นขอบสิบ สิบ เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นขอบ สิบเจ็ด ด้วยนะคะ ตัวโช้คนะ ตัวโช้คนี่ก็ยังเป็นเดิมๆของเขามาเลยนะคะ นี่อันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะในไม่ล้างในไม่ได้ชงนะ ตัวนี้นะ แรกรับมาแบบนี้เลย แล้วก็มี เป็นสเกิร์ตด้านข้างมอให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกพับแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวมาให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ มีชิล มีชิลของ Xpander ติดมาให้เลยนะคะ ที่จับเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ อันนี้แรกรับมาเลยนะคะ ยังไม่ปรับสภาพการใช้งานนะ ไม่ใช่ว่าเราจะส่งมอบรถลูกค้าในสภาพแบบนี้นะคะ เรามีการเช็คตรวจสภาพการใช้งานรถก่อนส่งมอบให้ลูกค้าหรือนำไปตั้งหน้าร้านอยู่แล้วนะคะ ใครที่สนใจหรืออยากดูตัวรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง หกโมงเย็นกันไปเลยนะคะ อยากดูรถสนใจรถหรือจะกดเบอร์โทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า เป้ยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ ต่อไปมาดูนี่จะได้ตัว Sport Rider แบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะ นี่ตกแต่งมาให้แบบนี้เลย แล้วก็มีสปอยเลอร์ไฟนะคะ โคมไฟมาให้แบบนี้เลย มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ มาดูในส่วนของท้ายค่ะ นี่ค่ะ ตัวท้ายรถนะคะ ก็สามารถจัดเก็บของได้เยอะนะคะ สามารถพับเบาะเข้าไปได้อีกนะ สามารถพับเบาะเข้าไปได้อีกนะคะ ยาวถึงตัวนั่งคนขับเลยนะคะ ด้านในก็กว้างขวางแบบนี้เลย มีช่องแอร์ระบายมาให้นะคะ ตัวภายหลังรถ หรือถ้าใครไม่อยากใช้งานใช้เป็นคนนั่งก็สามารถดึงเบาะขึ้นมานะคะ ดึงเบาะขึ้นมาพับเบาะลงไปเก็บ เพื่อเก็บของสัมภาระหรือจะเป็นครอบครัวที่ออกต่างจังหวัดชอบออกต่างจังหวัดก็สามารถพับเบาะได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานนะคะ หาที่จอดง่ายนะตัวนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มตัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดมีแกะแน่นอนนะคะ นี่ปุ่มเม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ เป็นเดิมๆนี่สัญลักษณ์ของ ตัวมิตซูยังอยู่นะคะ อันนี้เป็นเดิมๆจริงๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ถ้าตรวจเจอทางเพชรยนต์รับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะอันนี้เป็นรถแรกรับเอาให้เห็นกันแบบนี้เลย แล้วก็ตัวปุ่มน็อตเห็นไหม ปุ่มแต้มสียังอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ ต่อไปมาอยู่ในในส่วนของห้องเครื่องเอ้ย ห้องผู้โดยสารกันนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ด้านในก็จะเป็นเป็นปุ่ม push start นะคะ มีปุ่มปรับเอ่อปรับกระจกมองข้างนะคะ เดี๋ยวเป้ยจะ สตาร์ทรถให้ดู มาอยู่ที่ระบบแอร์กันเลย ระบบแอร์เย็นฉ่ำแน่นอน เป็นระบบแอร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะ นี่นะคะ กดมาเป็นแบบนี้เลย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สวยๆ ด้านในสวยๆ แบบนี้เลย หน้าจอแสดงผลเข็มเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน อ่า สี่หมื่นสี่พัน กว่ากิโล มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงให้ทั้งสองฝั่งนะคะ แบบนี้เลยนะ พวงมาลัยสวยๆ แบบนี้เลย หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ อันนี้รองรับ Android แน่นอน แล้วก็เป็นช่องแอร์ให้นะคะ ปุ่มแอร์ปรับเป็นอัตโนมัตินี่ความเย็นนะคะ อันนี้ อันนี้เพิ่มพัดลมความเย็น อันนี้ก็เพิ่ม ว่าเราจะเอาเย็นมากแค่ไหนนะคะ หรือจะปรับอุณหภูมิลงมานะคะ แล้วก็มีเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เบรกเป็นเบรกไฟฟ้าให้แบบนี้เลยนะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ นี่วิทยุเครื่องเสียงเห็นไหมคะ ดังเบาๆ คอเบาๆเอาเดี๋ยวลดเสียงแอร์ลงก่อน คอนโซลหน้าก็จะได้เป็นแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ มีช่องวางของให้นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่องแอร์นะ นี่มีช่องแอร์ให้เพิ่มนะคะ ปุ่มไฟนะ นี่เปิดไฟชัดแจ๋วนะคะ สว่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้เลยนะ ใครสนใจนะคะ ชอบรถขนาดเล็กหารถครอบครัวไว้ใช้งานแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย มีที่จัดเก็บของให้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถ Xpander ตัวนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาก็สามารถแคปหน้าจอแล้วโทรมาหาเปยก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะคะ เปยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลย รถนะคะ สามารถออกได้ทุกทุกอาชีพเลย มาหาเราที่เพชรยนต์ เรามีไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ ไฟแนนซ์ให้ลูกค้าแน่นอนออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการวิชาเอ่อรัฐวิสาหกิจ ค้าขายพ่อค้าแม่ขายนะคะ อาชีพเกษตรกร อาชีพเกษตรกรขอแค่มีเล่มเขียวนะคะ เราก็ ก็สามารถออกรถกับทางเราได้แล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูในตัวเครื่องยนต์กันดีกว่า เดี๋ยวไปขอปิด นี่ปิดก่อนนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นฉ่ำๆแบบนี้พร้อมใช้งานมากๆเลย อยากมีลูกค้ามากเลย อยากมีเจ้าของแล้วครับ หล่อๆแบบผมอยากมีเจ้าของแล้วครับ ใครสนใจก็แวะมาดูมาชมตัวรถกันจริงๆได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ สามารถเข้ามาหาเราได้เลย ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเป้ยจะพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันนะคะ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า มันก็จะร้อนๆหน่อยเพราะว่าสตาร์ท สตาร์ทนานพอสมควร จะไม่มีคราบน้ำมันรั่วไหลนะคะ อันนี้เขาใช้ผ้าชับซับน้ำนะคะ เช็ดน้ำมาเฉยๆนะคะ ไม่ใช่คราบน้ำมันนะคะ แล้วก็ตัวน็อตปุ่มน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัวแบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ก็ถ้าเกิดตรวจเช็คเจอเสื่อมสภาพนะคะ ทางเพชรยนต์ก็จะเปลี่ยนแบตใหม่ให้เลยนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็สายไฟนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ คาน คานบนหม้อน้ำก็ยังแข็งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน ไม่ได้ถอดเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะ นี่ปุ่มน็อตด้านในยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีถอดแกะมาแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ มองหาตัวรถนะคะ มองหารถใช้งานนะรถครอบครัวขนาดเล็กแนะนำเลยค่ะ มาหาเราได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ เรายินดีให้บริการทุกคน เรามีรถดีๆให้เลือกมากมายเลยค่ะสำหรับลูกค้าเพชรยนต์ที่มองหารถครอบครัวนะคะ รถครอบครัวอเนกประสงค์นะ ใครอยากได้แวะมาเลยค่ะ แวะมาดูได้เลย หรือจะโทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะคะ เป้ยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ขอแค่ลูกค้าเข้ามาหาเราได้เลย หารถที่ใช่หารถที่ชอบหารถถูกใจแวะมาหาเราที่เพชรยนต์รับรองได้รถคุณภาพคัดเกรด เกรด A ไปแน่นอนนะคะ เครดิตดี แถมเครดิตดีมีดันฟรีดาวน์ให้ทุกคนค่ะ รองรับทุกเคส แล้วก็มีไฟแนนซ์มากกว่า สิบ ไฟแนนซ์แน่นอนนะคะ ใครสนใจอยากออกรถกับเพชรยนต์มาหาเราได้เลยนะคะ เปิดอยู่ที่รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ มันจะมีอยู่ สาม สาขานะคะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด แล้วก็เสรีไทย เก้าสิบห้า ส่วนเป้ยนะคะ จะประจำอยู่ที่เสรีไทย เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยค่ะ จะประจำอยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง หกโมงเย็น หรือจะโทรมาหาเป้ยก่อนก็ได้ค่ะ ขอรายละเอียดเบื้องต้นหรือสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่จะมาดูตัวรถหรืออยากมาดูตัวรถจริงๆก็สามารถเข้ามาได้เลยโทรหาเป้ยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป้ยก็จะขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมตัวสินค้าเอ่อตัวรถนะคะ หรืออยากเข้ามาดูตัวรถจริงๆก็โทรมาได้เลยค่ะ เป้ยยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้เป้ยก็ขอ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ให้เป้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ